ให้ไปเรื่อย
อัน68เนี่ยว่างได้มันหลุดมาจังไดครับ68
ๆพ่อสอมันพ่อสอ
พ่อสอ
พ่อหกแล้วฮอดพ่อสอ68
โอ้สิฮอดเฮ้ยฮอดพ่อสอ68
ให้จนรวย
ให้จนรวย
ครับเจ้เพิ่นให้เจ้เพิ่นให้ล่างครับพี่น้องเพิ่นให้ตัวกันแต่มันก็ออกบนแต่ว่าก็ตามหลักแล้วคันพี่น้องผู้ลงทุนก็สิซื้อบนซื้อล่างนี่แหละเนาะครับ คันผู้ลงทุนเป็นส่วนมากนะครับ
จ้าไปเรื่อยๆดอก
เอาเลขคนอื่นมามั่วมั่วจังได้ค่ะ FC มั่วจังได้คัน FC เบิ่งก็สิเห็นนะคะ
เจศูนย์เนาะ
เจสุดสื่อ
เอาบ่เป็นหยัง
บ่สื่อจะสื่อเด้อบ่ได้บอกเด้อเนาะศูนย์หลายนี่ความนั้นความนี้บ่อยากบอกดอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสือแต่ลูกกับพ่อกับพ่อเลย
โอ้ยอย่าวางสั้นอย่าวางสั้น
ความนั้นความนี้
อย่าวาง
ศูนย์
เจ้แล้วนี่ล่ะคันเราปล่อยให้
ปล่อยให้ปล่อยให้กับบ่เบิ่งน้ำเฮาซะเลขว่าหมกโกกอยู่กับบ่เบิ่งเนี่ย
เอาให้เบิ่งแม่นั่นเอาลงใต้ๆจ้า
แต่ละเจ้เอามาทั้งทีน้ำเนี่ย
มันอยู่ใต้เนาะเจ้
เนี่ยแม่นเนาะ
เจ้มีอารมณ์นะครับพี่น้อง
เนี่ยล่มแล้วแล้วศูนย์แล้ว
ศูนย์เนี่ย
เอา
เนี่ย500ก็อยู่นี่เด้นี่เด้
บ่คันว่าบ่นั่นเอา FC ผู้บันถือ
นี่500อยู่นี่ผู้ละให้
เห็นอยู่จ้าแล้วเจ้เห็นอยู่จ้าซื้อแต่ล่าง
ซื้อล่างซื้อบนตัวแม่บ่บอก
กระเจ้าก็แม่เห็นอยู่จ้าเจ้ซื้อแต่ล่าง
เอาให้เพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นก็จ้าอยู่ในช่องนี้ก็ได้เพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่เห็น
ใบนี้เราแอนนี่
ก็ใบเดียวละ
ครับกับใบนี้ละ
ใบเดียวนี่ละนะ
ไปนี่ล่ะที่ลงคลิปน่ะ
ใบแรก
จ้า
นี่เด้เห็นไหมนี่นี่
แม่มาดวงไผดวงมันบอก
คุณนุ่นบอกว่าได้46 30 บาทขอบคุณเจ๊วอมากๆนั่นเห็นบ่ผู้ถือกันยังนี่เนาะ
ถือโศกมี
แม่น
จังว่าดวงไผดวงมัน
จ้า
อันนี้ปอกแปดไปแล้วได้ซะนะเราเคยเรียกคุณหมอน่ะไปสองโต
ปาดนั่นเนาะ
เพิ่นถามว่าเจ๊บ่ถือบ่จ้า
ถึงเมื่อนึงสามเจ้าพุ่น
เจ้า30,000นะบัดนี้
จ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกก็ซื้อลูกก็ได้หลายเฮาก็
ลูกสาวจนเป็นล่มครับ
จ้าเป็น
สาวถือสามตัว
เอาสรุปแล้วจำคำบอกได้บ่ล่ะคือว่า
แม่ต่างหาก
ปูน้องหา
จ้า
ไผของมันดินี่ซื้อไผซื้อมัน
เจ๊
อยู่นำกัน เงินไผเงินมัน
เจ้ปูน้องหานสิไปเมื่อใดล่ะ
จักจังหวะเบิ่งเกินเนี่ย
นั่น
เดี๋ยวเราคุยกับลูกสาวก่อน
รอเกินให้เศร้ามีแห้งกันเนี่ยเถาะ
ลูกสาวยังเป็นลมอยู่เตี้ย
อย่าลูกสาวเป็นลมเกิน
เต้นว่าเศร้าอยู่ตัวเจ๊เนาะ
เมีย
เราถือกแล้วมันได้กับลูกสาว
จักก็พัดมาหา
46เนาะ
เออแล้ว46เราร้อยคู่ร้อยพุ่นละจักสิเท่าใดเราสิมาให้แม่อยู่มันว่า
บางคนก็บอกว่าบ่เห็น46วัน46เพิ่นเขียนไว้เป็นตัวกันครับบ่เห็นทุกคนเหรอครับแอดมินยังได้หลอกลงอยู่ครับ
แม่แม่แม่นี่ละแม่สิลอกชื่อนี่ล่ะแม่เป็นชื่อ
จ้าอันนี้บัตโซ่ล่ะ
พี่
นี่ความซื้อไปซื้อดินี่
จ้า
อย่าเพิ่งศูนย์เจ๊อย่าเพิ่งศูนย์
เห็นแต่
ใช่ทุกคนละ
เอาละครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องผู้ใดบ่เห็นก็เอาไม่ครับบางทีเป็นคือดวงเฮาก็ได้เนาะ
ได้ตัวนาง
เพิ่นฟังบ่ทันดอกอันเว้าเร็วโพด
เต้
อันนั้นน่ะ
จ้า นี่กะยา ยาปูขึ้นแล้วบัดนี้
ปูมา
เอาเพลงมาใส่
เพลงมาบัดนี้เฮ็ด
เพลงมาเพลงมา
เอาลำโพงอยู่ไหน
โพงมาเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้าเดี๋ยว
มาแล้ว
บ่ครับ
มาแล้ว
เพิ่นก็บ่เห็นอยู่แต่บ่ได้ซื้อนะครับ
ปูศูนย์แล้วบาดนี้
ศูนย์แล้วบัดนี้
มีหยังออกปากออกปากมาเด้อปูเด้อ
ก็บ่ถือ จ้า
ต่องวดกับต่อเลย
เฮาได้ก็บ่ได้ทั้งเพิ่น
คุณแอนนี่บอกว่าถืออยู่ว่าซั่น
วิตะไคร้เสียวผู้เดียว
10 บาทอยู่ครับเห็นบ่ครับผู้เพิ่นถือ10 บาทก็มีครับผู้เพิ่นซื้อน้ำเก็บ
ถือ 10 บาทถือ
ซื้อหน่อยก็ได้หน่อย
50 บาท
เออแล้วแต่บุญตกรรมเท่าเราแต่เขาสิซื้อตัว
เป็นจังไดล่ะค่ะกล้องเห็นหัวเพิ่นบ่
บ่
อันนี้ของใคร
ต้นกล้าก็บ่ซื้อ
เอาเจ๊ก็ศูนย์แล้วเด้อบาดเนาะ
ต้นกล้าก็บ่ซื้อแล้วต้นกล้าก็ได้
ปูก็มาแล้วบาดนี้
นี่สู้เขามาแล้ว
เอา
กูเขามาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยมาแห้งแล้ว
ปูไม่แห้งแล้วใส่เพลง
มา
ปูมาปูมา
คุณพีบอก ขอบคุณค่ะได้20 บาทนั่นครับผู้เพิ่นเบิ่งก็ได้
มันก็ได้มันบ่ทั่วประเทศผู้ซื้อบ่ซื้อละนายเอ้ย
ครับคุณกันก็บอกว่าซื้อ46อยู่ซื้อแต่ล่าง
ปล่อยดวงมัน
ครับแต่บ่ได้เนาะครับก็
แต่ผมมาเอาก็ยังมาถือนะครับ
พวกแอดมินเขามี
ผู้มาเอาก็ซื้อ
มาหลายๆอยู่นี่
แต่ว่ามันเข้าทุกงวดผู้มาเอาก็ซื้อก็บ่ซื้อเนาะแต่ว่ามันเข้าทุกงวดทุกงวดเลขลูกเขาทุกงวดยังบ่ให้ฟังอยู่
แอดมินบางคนเลขเจ้ว่านี่ซื้อหมดครับ ตัดแต่46ออกครับ
หลับเพิ่นบ่มัก
เอาตัดคือกัน
โศกไปโศกมัน
ซุมื้ออื่น
ตัดออกอีหยังล่ะบ่ตัดค่อยก็
เป็นตัวกลาง
มาให้กินได้เป็นหยังค่อย
พลาดเลย
คืออยากได้แท้
นี่เด้อตัวอย่าง
ของมักเนาะ
เอ้ยน่ะ
แต่ก็มีแห้งนะอันนี้ละเฒ่า
เมื่อวานเขาเอาหอยมาก็ไม่เอาเนาะ
หอยบ่มักหอยโอ้บ่กินหอย
บ่มักหอย
เออหอยใครว่ากินหอย
ว่ากินหอย
หอยนี่บ่มักเลยมันบ่เจ้น่ะเอาเงาเงาพี่น้องเงา
บ้าก็เป็นตาเอาเท่านี้ไหม
FC บอกว่าขอลาวหน่อยปูขอเลขลาวหน่อย
เรียกข้าวบ่รู้จัก
เราปูโมจากลาวนะครับ
ยาวยาว
ปูจากไทยครับ
ปูมาแล้วครับปูมาแล้ว
อ้าว
มาแล้ว
ป้อนผู้เดียวได้ผู้เดียวได้เงิน
เดียวได้เดียวเลย
ผู้ใดนะเดือน
ป้อนน้ำเนี่ย
งวดหน้าเสียวหลายกว่านี้เอาเป็นแสนมันละมันเนาะ
ที่ว่าจะเป็นแสนนะครับ
ครับ752 742ก็แม่นครับมันปล่อยต่อหมดครับ ไว้จากช่วงวันที่ 10 ถึง
โค้งโค้งอยู่
มันเบิ่งบ่ได้ งามบ่
คนเบิ่งสี่ห้าหมื่น
งาม
ฟ้อนน้ำเจดบ่เฮาบ่ได้
บ่ฟ้อนแล้ว
เฮาฟ้อน อ้าว ฟ้อนซุเทื่ออยู่นี่
แต่อีเต้าฟ้อนยังได้ อีเต้าไปอีนุชน่ะ
เอ้า วางกันบ่ฟ้อนก่อนเด้อซั่น
ฟ้อนโลด อย่าปูเพิ่นสิเบิ่ง ไอ้ฟ้อนงามเพิ่นสิเบิ่งนี่ เออ จะใส่อีดาวไปสุ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฟ้อนอีดาวไปสุ
ฟ้อนเอาเงินก่อน ไม่มา ได้บ่ฟ้อน เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอา รัดมานี่กับปูมาแล้วเด้อครับพี่น้อง
เป็นเหตุ
คนหลายก็หมู่
มาว่าเป็นบ้ากะยาเนาะ
บ้าก็สร้างแต่ว่าได้เงินเนาะ
มันบ่ว่าดอก มันม่วนนำเฮา
46 ตัดออกบ่เอาว่าซั่นครับ มีหลายคนนะครับ ต่างคนต่างตั้งจิตตั้งใจ
เฮ้ย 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 อ้าว สู้เขา เจ๊ สู้ ฮึบ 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 เฮ้ย เฮ้ย เอว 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 อยู่ไส เอว
ว่าไปใส่เด้อ
เอว
เอว เอวนะ
เอว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่หลาก็ฮอดงามแท้
จ้า
อย่าปูหามักเนาะ แม่ อย่าปูสิมักพี่หลาดิ
มัก คันปูมัก ปูเข้าไป
เดี๋ยวก็ถือ สิปัดใส่ตัว
เนาะ